สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องไปกับปอน Channel ครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวที่วัดเล่งเน่ยยี่สองนะครับ สำหรับวัดเล่งเน่ยยี่สองนะครับมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ครับ สำหรับประวัติความเป็นมาคร่าวๆ วัดเล่งเน่ยยี่สองแห่งนี้เดิมทีเป็นโรงเจ มีเนื้อที่ประมาณสองไร่ครับ ต่อมาได้มีพระสงฆ์นิกายจีนได้พัฒนา วัดแห่งนี้ให้เป็นวัด เล่งเน่ยยี่สองเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเราครับ เนื่องในวโรกาสทรงครองราชย์ ครบห้าสิบปี วัดแห่งนี้มีเนื้อที่รวมทั้งหมดสิบสองไร่เศษ โดยใช้ระยะเวลาการก่อสร้างรวมสิบสองปี โดยเริ่มสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภายในวัดเล่งเน่ยยี่สอง ประกอบด้วยวิหารต่างๆ ที่ออกแบบตามหลักสถาปัตยกรรม แบบนิกายจีนมหายาน ครับนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับของวัดเล่งเน่ยยี่สองแห่งนี้ครับ วันนี้เป็นวันเกิดคุณแม่ผมนะครับก็เลยพาคุณแม่มา เที่ยววัดเล่งเน่ยยี่สองนะครับ มาทำบุญนะครับทำบุญวันเกิด ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ประดิษฐานพระศรีอริยเมตไตรนะครับ การออกแบบสถาปัตยกรรมจีนนะครับ มีความสวยงามมาก คล้ายกับเราอยู่ในพระราชวังต้องห้ามที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนเลยครับ ตรงนี้จะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปพระเจ้าสามพระองค์นะครับ ก็จะเป็นพระพุทธเจ้าในอดีต ปัจจุบันและอนาคตครับ ด้านข้างก็จะมีพระอรหันต์องค์ต่างๆ ที่ชาวจีนให้ความเคารพนับถือครับ สำหรับการก่อสร้างนะครับ ทางวัดได้เชิญช่างฝีมือชั้นดีมาจากประเทศจีนนะครับ โดยตรง ทำให้การก่อสร้างการออกแบบออกมามีความประณีตสวยงามมากครับผม